เปิดดิเปิดกล้องไหม สวัสดีครับกิตติครับ เมนูแนะนำบายกิตติวันนี้ได้มาลองใต้ก็มาเจออีกร้านครับเป็นร้านคนใต้แต่แต่ชัดเจนร้านนี้นะ
แม่ค่ะก้อนหน้าบ่อนนัวค่ะ
แม่ซาโคนหน้าบอดวัว
ค่ะ
กับผม ขายทุกวันไหม
ขายทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
ขายทุกวันตั้งแต่เช้ายันค่ำ
ค่ะ
โอ้มาไม่ผิดหวังนะท่านผู้ชมเดี๋ยวกิตติมาดูว่ามีอะไรมั้ง เราเราเราเชี่ยข้าวก่อนนี่นะคนตายต้องปัดนี้ครับต้องข้าวหอมมาลีไหม
ค่ะ
อ่าสุดยอดเลยนี่คนตายไม่มีปลาดไม่เอาข้าวอื่นเอาแต่ข้าวมาลีไปไม่ผิดหวังครับอ่ะ
พอดีวันนี้ต้นนัวขายดีมันเยอะมากเลย
มีอะไรมั้งแนะนำมีอะไรมั้ง น้อย อ่านี่หมดแล้ว
แกงเร็วมือ อันนี้แกงส้มปลานิ่นนะ
อ่าจบเอาแกงนี้ราดข้าวอ่าเอาราดข้าวหนึ่งจาน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวได้ได้มั้งเลยเนี่ยอะไรนี่
ค่ะงั้นแกงไก่บ้านนะ
แกงไก่บ้านอ้าวปิดมาเลยหม้อต่อไปกับหม้อต่อไป
แกงแกงส้มกรอบค่ะ
อ่าเท่งส้มกบพี่น้องนี่มาที่นี่เลยพี่น้องส้มกบอ่าไม่เอาเอาเก่งนุ่งเก่งงูเก่งนุ่ง
ค่ะ อันนี้อันนั้นแกงหมูป่า
อันนี้หมูป่าก็มีพี่น้องเออมาตามาที่ร้านอ่าน้องจ้ากร เดี๋ยวผมจะบอกตำแหน่งนะนี่แกงอะไรนะ แกงน้ำแกงรสจีน
คั่วคั่วไปกับปลาค่ะ
กัวพริกปลูกปลาไอ้ลูกลูกปลาเออ
ค่ะ
ลูกปลาลูกปลาครับครับพี่พี่น้องอ่าน้องจ้ากร บอกตำแหน่งนิดว่าร้านตรงนี้อยู่ตรงไหนเวลาลูกค้ามามาทุก
ถุงโพอำเภอจุฬาภรณ์ค่ะ
ถุงโพ
อำเภอจุฬาภรณ์
อำเภอจุฬาภรณ์คนนคร
ค่ะ
อ่าตรงจนโค
ค่ะหน้าหน้าน้ำเป็นโพถุงโพสเตเดียมค่ะ
อ่านาสนามจนโคถุงโพสเตเดียมใช่ไหม
ค่ะต้องไปค่ายเมกลัวนะค่ายเมกลัว
อ่า นี่คือบรรยากาศภายในร้าน
ค่ายเมกลัวด้านนู้น
อ่านี่โอ้โหนี่เขาทำใหญ่โตเลยร้านนี้คือร้านใหญ่ครับรับรองว่าห้าร้อยแน่นอนเลย
พอดีวันนี้คนเยอะก็เลยกับข้าวทำไม่ทัน
อ่าเกตตีก็ได้เอามาคว้าอีกร้านนึงครับทีนี้เดี๋ยวไปเจอบนโต๊ะเลยเอาแกงส้มครับไอ้เออไม่ไม่เคยกำมันมาเลยครับท่านผู้ชมนี่คือกาวแกงส้ม
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือพิธีกรสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับนี่คือพิธีกรตัวจริงเสียงจริงครับอ่าร้านอยู่หน้า
บ่อนวัว
บ่อนวัวครับอยู่อำเภอ
บ่อนวัวตรงโพ ตรงโพตะเตนยัง
ถุงโพสเตเดียมก็คืออำเภอจุฬาภรณ์
จุฬา จุฬาภรณ์
อาหารที่ขึ้นเจอ อันนี้คือ
วัววัววัวค่ะ
ครัววัววัว
กัววัววัว
อันนี้หมูป่า
อันนี้หมูป่า
ป่าครัววัววัว
อ๋ออันนี้คือหมูป่าแต่ผู้ชมเป็นอ่าก็เรียกว่าผัดเผ็ดมานี่
ปันแป๊ดอันนี้
ผัดเผ็ดอ่าหมูป่าแต่ว่าที่ขึ้นเจอคือวัววัววัว
วัววัววัว
อ่าสุดยอดเลยเสียดายนะมันมันหมดจะแล้วแต่ว่า
วัววัววัวจุฬาภรณ์ มัดกันแล้ว
วัดอ่าควักเพื่อนๆเลยเวลาป้านมาตรงนี้นะหน้าบ่อนวัวถุงโพสเตเดียมร้านพิรมพรอาหารที่ขึ้นเจอ
โอน
ท่าก้อนอาหารร้านพิท่าก้อนก็คืออาหารที่ขึ้นเจอคือวัววัววัวครับท่านผู้ชม นี่คือเดี๋ยวผมจะชิม อันนี้คือหมูป่า เขาเรียกเขาเรียกผัดเป็ดใช่ไหม ผัดเป็ดหมูป่าท่านผู้ชม ยากหอมกลุ่นเลย อือหือ ได้กลิ่นได้กลิ่นพริกไทย เนาะ
เรื่องวัดเองนะคะ
อืม
วัดเองวัดเองทำเองมั้ย
ได้กลิ่นแต่ตึง สุดยอดเลยก็ไง หอมกลุ่นเลยไม่รู้อธิบายหรือ รสชาติจัดจานเลย
เหลืองนั้นไม่ได้ไม่ได้เจอเหลืองทำเอง
ทำเอง
วัดเองทำเองหมด
อ๋อปีแรกความค่ายดีไหม
ได้ดี
ค่ายดีนะซึ่งเปิดเวลากี่โมงถึงกี่โมง
หกโมงเช้าถึงสามทุ่ม
ตรงนี้เลยนะ
ทุกวันถึงนี้เลย
ถ้าใครอยากได้กัววัววัวนะกัววัววัวร้านปีดาก้อนนะหรือว่าร้านอันนี้เนี่ยมุกแกเพิ่งทำเมื่อกี้นะ ขาเนี่ยเมื่อกี้ก็เอ็นคลิปวิดีโอไปแล้วรับประกันได้เลยมาตรงนี้ไม่ผิดหวังกับรสชาติพันนี้เลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมชิมอ่า ผัดเป็ดหมูป่าส่วนกัววัววัววันนี้หมดแล้วนะหมดแล้วแต่ว่าที่ทำไม่ตอนเดียว ทำไหมแต่เดี๋ยวไม่ทำเลย
ไม่ทำเร็วทำต้มไก่บ้านต่อเยอะ
ตอนเดียวทำไก่บาน
ต้มไก่บ้าน
โอ้โหนี่กี่โมงแล้วหกโมงเลยใช่ไหม
ไก่บ้าน
เกือบหกโมงเลยนะอืมปีดาก้อนยังทำไม่หยุดเลยครับแสดงว่าลูกค้าติดโอเคครับวันนี้ผมขอบคุณปีดาก้อนมาที่ให้ความรู้นะครับนะโอเคนะปีดาก้อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ